ก็ได้เรียนรู้น้อมปฏิบัติบูชา หลวงปู่มาในทุกๆวันตั้งแต่ได้รู้จักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็เห็นความเบิกบานของหลวงปู่ เราก็อยากรู้ว่า เอ๊ะทำยังไงเราจะได้พลังนี้เนาะ เราก็ฟัง ฟัง เอ๊ะ จะฟังหลวงปู่ก็มันยากไป ก็ฟังอาจารย์หมอเขียวแล้วปฏิบัติตาม พอปฏิบัติตามปุ๊บ เออ ความเบิกบานมีอยู่จริงเนาะ ความยินดีมีอยู่จริง ความผ่องใสในใจมีอยู่จริง ก็ทำมาจนเป็นลำดับลำดับนะ จนทุกวันนี้ ก็ยังต้อง ต้องเพิ่มอิทธิบาทของตัวเอง เหมือนที่หลวงปู่พาทำ นะคะ เห็นหลวงปู่ออกกำลังกาย หลวงปู่มีฉันทะในการทำงานช่วยลูกๆ เราเป็นลูกนี่เราก็ มันก็อายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่า เออ ถ้าเราทำได้แล้วเราไม่ทำ มันมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปเหมือนกันนะคะ ได้คำหนึ่งที่หลวงปู่สอนว่าคนไม่ออกกำลังกายคือคนทำลายศาสนา มันก็สะดุดปึ๊กเลย เออ ถ้าเราร่างกายไม่แข็งแรง มันก็ลดกิเลสยากลำบากเหลือเกิน มันจะเอาเวลามาดูแลแต่ร่างกายของเรา จะเอาพลังงานไปลดกิเลสมันก็ยาก ก็เลยตั้งแต่ปี ปีนั้นที่เจอพ่อครูก็เลยออกกำลังกายมาโดยตลอด เราเลยได้เทียบเคียงว่า เออ พอร่างกายแข็งแรง มันจะมีกำลังของร่างกาย ที่ไปสู้กับกิเลสได้ เพราะอาจารย์หมอเขียวก็สอนว่าคนจะลดกิเลสได้ ร่างกายต้องแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงแล้วก็หนึ่งเราลดกิเลสแล้วบวกกับออกกำลังกาย โอ้โห พลังดาบกู้สถานโลกันที่ขวัญลอกหลวงปู่มา โอ้ รู้เลยว่าพอพลังแข็งแรงปุ๊บกำลังเราอาจจะลดกิเลสได้เร็ว แล้วสามารถมีมีแรง แรงกายแรงปัญญาในการขับเคลื่อนงาน สร้างความยินดีให้มีพลังในทุกๆสถานการณ์ได้นะ ขวัญก็จะเพิ่มอธิศีลในการที่จะ พึ่งตนแล้วก็ช่วยคนให้พ้นทุกข์เหมือนที่ขวัญพ้นทุกข์มาเป็นลำดับลำดับในแต่ละเรื่องตามเหตุและปัจจัยที่ทำได้อย่างเต็มกำลังค่ะ